สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ดูนะครับ เป็นอุปกรณ์ทำสวนนะครับตัวนี้ซื้อมาจากในห้างนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีเลือกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ถ้าเราจะเลือกนะครับประเภทอุปกรณ์ ตกแต่งสวนนะครับ อย่างแรกที่เราเลือกก็เน้นยี่ห้อนะครับ เน้นยี่ห้อ ไม่ได้เน้นว่าต้องเป็นของ SOLO นะครับ หรือว่าโซเล็กนะครับ หรือว่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่เรา คุ้นหูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกยี่ห้อที่เราไม่คุ้นหูนี่ ถามว่าเราอาจจะได้ของดีนะครับ และไม่ดีนะครับ และทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าดีไม่ดีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เราก็ต้องเลือกแบรนด์เนมไว้ก่อนนะครับ ที่เราคุ้นตานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมไปเลือกมานะครับ ผมก็ไปเจอยี่ห้อ SOLO นะครับ อย่างแรกนะครับ ผมก็จะดูว่าผมต้องการใช้เกี่ยวกับอะไรนะครับ ตัวนี้เอาไว้เลื่อยกิ่งไม้ด้านบนนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเน้นว่าไม่ให้มีปลายนะครับ ตัวนี้ห้อยได้นะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีปลายงอตรงปลายนะครับ อันนั้นเอาไว้ดึงไว้เกี่ยวนะครับ แต่ตรงนั้นผมมีแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เป็นแบบ ไม่มีปลายนะครับ ต้องการเลื่อยลงเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่ฟันนะครับ ที่ผมจะเลือกนะครับ ก็มาดูฟันกันนะครับ เดี๋ยวผมซูมชัดๆนะครับ นะครับ เห็นฟันหรือยังครับ อันนี้เป็นฟันรุ่นใหม่นะครับ ที่เลื่อย SOLO ได้ทำออกมานะครับ สังเกตฟันมันจะไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับ มันจะ สลับไปสลับมานะครับ แล้วมีการชุบแข็งนะครับ ทางคนขายเขาก็บอกว่ามันจะช่วย ในเรื่องของการเลื่อยนะครับ ให้อย่างแรกก็คือ สังเกตฟันนะครับ เดี๋ยวผมซูมชัดๆนะครับ วิธีเลือกครับ ฟันมันจะเฉนะครับ เฉซ้ายเฉขวานะครับ นะครับ มันจะมาด้านในนิดนึงด้านนอกนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกัน ไม้นะครับ ไม่ให้มันหนีบนะครับ เวลาเราเลื่อยนะครับ ถ้ามัน ไม่ทำการบิดออกไปด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เวลาเราเลื่อย มันจะหนีบกับไม้นะครับ ทำให้เลื่อยแล้วมันติดนะครับ นี่เป็นเทคนิคเลือกนะครับ นี่ครับ แล้วการชุบคมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ชุบทั้งใบนะครับ ชุบคมเท่านั้นนะครับ ข้อดีของการชุบเฉพาะคมนะครับ ก็คือว่าไอตัวเลื่อยนี่จะไม่หักนะครับ เป็นสปริงนะครับ มันจะไม่หักนะครับ มันจะแข็งเฉพาะคมเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูน็อตครับ ตัวนี้ จะยึดน็อตอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์10นะครับ2ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วตัวกระบอกนะครับ เป็นกระบอกเคลือบสีนะครับ ออกสีส้มนะครับและปั๊มยี่ห้อว่า SOLO นะครับ ตัวนี้ นะ และมีรูตัวนี้เอาไว้ เวลาเราเอาไม้ใส่นะครับ เราก็เอาตอกเหล็กนะครับ เข้าไปตรงในรูนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนกระบอกก็ถือว่าโอเคนะครับ มีความหนานะครับ เนื้องานดีนะครับ เดี๋ยวผมซูมชัดๆนะครับ นี่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีความหนาเนื้องานถือว่าโอเคนะครับ สีสันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใช้ไปนานๆก็อาจจะลอกได้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าของใช้งานนะครับ นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น เหล็กนะครับ ดีหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเรา ไม่ได้คุ้นเคยกับ งานช่างนะครับ มันก็จะดูยากนะครับ วิธีการดูเนื้อเหล็กมันก็จะดูยากหน่อยนะครับ อย่างสมมุติว่าผมเนี่ยเคยเป็นช่างมาครับ รู้เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเหล็กนะครับ ก็จะดูอย่างแรกก็คือดูเนื้องานนะครับ ถ้าดูเนื้องานแล้วมันสวยนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะดีนะครับ เขาเรียกว่างานหยาบนะครับ กับงานไม่หยาบนะครับ อันนี้คืองานของ SOLO ตัวนี้ก็ถือว่างานเนียบนะครับ การทำฟันนะครับ ก็ถือว่า เสมอนะครับ เขี้ยว สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับเลื่อยตัดกิ่งนะครับที่ผม ได้ซื้อมานะครับ เพื่อใช้งานนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ